สวัสดีครับ คลิปนี้มาต่อกันที่สูตรเด่นล่างซึ่งเป็นสูตรที่เข้าต่อเนื่องนะครับ ซึ่งกับผมจะมาคำนวณไว้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามกันนะครับ ก็จะเป็นแนวทาง งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับอ่าซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรเด่นล่างอันนี้ คำนวณได้ที่ หนึ่งกับเจ็ดครับ อ่าผลที่ออกทะจันหนึ่งหนึ่งคือ หกเจ็ดครับ ปรากฏว่า อ่ายังติดมาอยู่นะครับสองตัวนี้นะครับเด่นล่างครับตัวที่เข้าคือตัวที่สองครับคือเลขเจ็ดครับมันเข้าที่หลักหน่วยครับ อ่าถูกเป็นแปดงวดติดเลยทีเดียวนะครับ อ่าสถิติสูตรอันนี้นะครับที่ผมทำไว้นะครับเริ่มตั้งแต่นี่ครับงวดที่ออกหกห้านะครับ เป็นสูตรเด่นล่างสองตัวนะครับก็เป็นสูตรเดิมเนาะอ่าก็มีสมาชิกที่ตามสูตรนี้กันนะครับก็ผมจะมา คำนวณให้ชมกันนะครับ อ่าในงวดนี้ครับอ่ะเรามาลองคำนวณดูครับ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ อ่าถ้าชอบการคำนวณก็อ่ะ สามารถที่คำนวณนะตรวจได้นะครับ สูตรอันนี้นะครับก็ อ่าผมทำสถิติไว้เริ่มตั้งแต่งวดที่ออกหกสองครับ นี่ครับตั้งแต่งวดนี้นะครับได้หกสองในงวดแรกนะครับจริงไหมอ่ะ ก็ท่านผู้ชม ลองคำนวณดูครับ ในงวดแรกนะครับ วิธีการคำนวณก็จะใช้หลักแสนบนหลักสิบบนนะครับบนด้วยหลัก หน่วยล่างนะครับบนด้วยหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง นะครับบนด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองบนด้วยหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบนด้วยหลักสิบ ท้ายครั้งที่สองครับ ซึ่งสูตรนี้ไม่มีเลขคงที่นะครับ เราก็สามารถที่นำมาบวกดูกันได้ครับ ซึ่งจะได้ตัวแรกคือเลขหกจริงไหม เก้าบวกด้วยศูนย์เป็นเก้า เก้าบวกด้วยหนึ่งเท่ากับสิบ สิบบวกด้วยหกเป็นสิบหกบวกด้วยแปดครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกด้วยเจ็ดครับสามสิบเอ็ด สามสิบหกได้ตัวแรกคือเลขหกนะครับบวกด้วยแต้มหกอีกครั้งนะครับ ก็จะได้หกกับสองเป็นเลขเด่นล่างในงวดแรกนั่นครับซึ่งในงวดนั้นออกหกห้านะครับ ซึ่งงวดแรกมันเข้าที่หลักสิบนะครับ งวดต่อมา งวดที่สองครับซึ่งงวดที่สอง ได้เก้าห้าจริงไหมนะครับซึ่งในงวดที่สองออกเก้าเก้าครับผลที่ออกคือเก้าเก้านะครับ ท่านผู้ชมลองคำนวณดูกันครับวิธีการคำนวณก็ใช้หลักแสนบนหลักสิบบนหลักหน่วยล่างหลักร้อยหน้าครั้งหนึ่งบนหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกด้วยหลักสิบท้ายครั้งที่สอง อ่าแปดบวกด้วยหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกด้วยห้าครับเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกด้วยห้าครับสิบเก้า บวกด้วยสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเก้าได้ตัวแรกคือเลขเก้าครับ นับเพิ่มไปอีกอ่าหกแต้มเนาะก็เป็นห้านะครับในงวดที่สองที่ คำนวณได้คือเก้าห้าเป็นเลขเด่นล่างครับออกเก้าเก้าครับ ก็มีมาครบเลยเนาะเพราะว่าในงวดที่สองเลขมันเบิ้ลครับ อ่าถูกเป็นสองงวดต่อมางวดที่สามนะครับได้สี่ศูนย์จริงไหมนะครับสี่กับศูนย์ออกศูนย์เก้าครับวิธีการคำนวณนะครับใช้หลักแสนหลักสิบหลักหน่วยล่างหลักร้อยหน้าครั้งหนึ่งหลักหน่วยหน้าที่สองหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหลักสิบท้ายครั้งที่สองครับ หนึ่งบวกด้วยศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกด้วยเก้าเท่ากับสิบ สิบบวกด้วยเจ็ดครับเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกด้วยแปดครับ ยี่สิบห้าบวกด้วยหกครับสามสิบเอ็ด สามบวกด้วยสาม สามสี่ได้ตัวแรกคือเลขสี่ บวกด้วยแต้มหกอีกครั้ง เป็นศูนย์ ซึ่งในงวดที่สาม ผลคำนวณที่ได้คือสี่ศูนย์ออกศูนย์เก้าครับ ได้สี่ศูนย์ออกศูนย์เก้าตัวที่เข้าเป็นตัวที่สองคือเลขศูนย์เข้าที่หลักสิบล่างครับ ถูกเป็นสามงวดครับต่อมางวดที่สี่นะครับในงวดที่สี่ได้ศูนย์กับหกจริงไหมออกสามศูนย์ครับวิธีการคำนวณนะครับก็ท่านผู้ชมนะ ลองคำนวณดูครับใช้หลักแสนหลักสิบบนหลักหน่วยล่างหลักร้อยหน้าครั้งหนึ่งบวกกันหนึ่งครั้งหลัก หรือหลักหน่วยหน้าที่สองหลักร้อยท้ายครั้งหนึ่งหรือหลักสิบท้ายที่สองครับ หนึ่งบวกด้วยเจ็ดครับเท่ากับแปด แปดบวกด้วยเก้าครับ เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกด้วยหกครับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกด้วยเก้าครับสามสิบสองบวกด้วยแปดคงที่เท่ากับสี่สิบใช้ตัวท้ายคือเลขศูนย์นับเพิ่มไปหกแต้มครับ ซึ่งจะได้เลขเด่นล่างนะครับสองตัวคือศูนย์กับหก อ่ะก็จะตรงตามที่ผมทำ สถิติย้อนหลังไว้นี่ครับนี่ครับได้อ่ะศูนย์หกออกสามศูนย์นะครับ ก็ยังเข้านะครับที่นะครับหลักหน่วยนะครับถูกเป็นสี่งวด งวดต่อมางวดที่ห้าเนาะงวดที่ห้าได้หนึ่งกับเจ็ดครับสิ่งในงวดที่ห้าเลขออกหนึ่งหกนะครับ ซึ่งมันเข้าที่หลักสิบนะครับ อ่าวิธีการคำนวณนะครับ ท่านผู้ชมอ่ะลองคำนวณดูกันครับใช้หลักแสนหลักสิบบนหลักหน่วยล่างหลักร้อยหน้าครั้งหนึ่งบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองหลักร้อยท้ายหนึ่งบวกหลักสิบท้ายที่สองครับ สองบวกด้วยเจ็ดครับเท่ากับเก้า เก้าบวกด้วยศูนย์เป็นเก้า เก้าบวกด้วยห้าครับเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกด้วยแปดครับเท่ากับยี่สิบสองบวกด้วยสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกด้วยเจ็ดครับสามสิบเอ็ดเนาะได้ตัวแรกคือเลขหนึ่ง นะครับแล้วก็อ่ะบวกด้วยแต้มหกอีกครั้งเป็นเจ็ดอ่ะ ก็จะได้เลขเด่นล่างนะในงวดที่ห้าคือเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดครับ ผลที่ออกจากสักสามศูนย์คือหนึ่งหกครับ ได้หนึ่งเจ็ดออกหนึ่งหกนะครับ ซึ่งเลขหนึ่งตรงนี้มันเข้าที่หลักสิบครับ ถูกเป็นห้างวดครับ งวดต่อมางวดที่หกครับ งวดที่หกได้สองกับแปดนะครับออกหกสอง สองแปดจริงไหมอ่ะท่านผู้ชมลองคำนวณ ดูกันครับ ใช้หลักแสนหลักสิบบนหลักหน่วยล่างหลักร้อยหน้าครั้งหนึ่งบนหลักหน่วยหน้าที่สองหลักร้อยท้ายครั้งหนึ่งบนหลักสิบท้ายที่สองครับเก้าบวกศูนย์เป็นเก้า เก้าบวกหกครับสิบห้า สิบห้าบวกแปดครับ ยี่สิบสามบวกหนึ่ง ยี่สิบสี่บวกเก้า สามสิบสามบวกด้วยเก้า สี่สิบสองเนาะได้ตัวแรกคือเลขสองนับเพื่อไปหกแต้มเป็นแปดก็จะได้เลขเด่นล่างนะครับสองกับแปดนี่ครับอ่าเรามาดูกันครับเลขที่ออกถ้าจะหนึ่งหกคือตัวไหน นี่ครับนี่มันออกหกสองนะครับ ออกหกสองซึ่งสูตรก็เข้าอยู่นะ นี่สองเข้าที่หลักหน่วยครับ ถูกเป็นห้าหกงวดติดครับ งวดต่อมางวดที่เจ็ดครับซึ่งในงวดที่เจ็ด ได้ห้ากับหนึ่งครับออกหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็ยังมีมาอยู่นะครับจริงไหมอ่ะท่านผู้ชมก็ลองคำนวณ ดูกันครับวิธีการคำนวณก็ใช้หลัก แสนหลักสิบบนหลักหน่วยล่างหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบนหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบนหลัก สิบท้ายที่สองครับ หนึ่งบวกด้วยสามเท่ากับสี่ สี่บวกด้วยสองเท่ากับหก หกบวกด้วยสองเท่ากับแปด แปดบวกด้วยสี่ครับสิบสอง สิบสองบวกด้วยเจ็ดครับสิบเก้าเนาะสิบเก้าบวกด้วยหกครับ ยี่สิบห้านะครับได้ตัวแรกคือเลขห้านะครับแล้วก็บวกด้วยแต้มหกอีกครั้งเป็นหนึ่งนะครับ ฉะนั้นในงวดที่เจ็ดนะครับได้เลขเด่นล่างคือห้ากับหนึ่งนะครับผลที่ออกคือหนึ่ง หนึ่งครับ ตัวที่เข้าคือตัวที่สองคือเลขหนึ่งมันมีมาครบเลยนะครับ อ่าถูกเป็นเจ็ดงวดครับ งวดที่แปดนะครับงวดที่แล้วนะครับได้หนึ่งเจ็ดนะครับ ซึ่งสูตรเด่นล่างนะครับสองสูตรงวดที่แล้วชนกันได้เลขตัวเดียวนะครับคือเลขเจ็ดครับซึ่งปรากฏว่ามันเข้านะครับตัวชนมันเข้าครับซึ่งมันเข้าที่หลักหน่วยล่างเนาะออกหกเจ็ดครับ ซึ่งจะมีสูตร เด่นล่างนะครับ สูตรที่มัน ติดมาครบเลยนะครับงวดที่แล้วนะครับได้หกกับเจ็ดครับออกหกเจ็ด ส่วนนี้นะครับได้หนึ่งกับเจ็ดนะครับอันนี้คือสูตรที่สองเนาะ อ่ะเราก็จะมาตามต่อครับสูตรไหนที่มันเข้าก็จะตามสูตรนั้นนะครับ อ่ะก็อ่าท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับก็สามารถที่อ่าคำนวณดูครับว่าได้หนึ่งกับเจ็ดจริงไหมในงวดในงวดที่แล้วนะครับที่ผมคำนวณออกมาได้คือหนึ่ง เจ็ดครับก็ใช้ตำหลักแสนหลักสิบบนหลักหน่วยล่างหลักร้อยหน้าครั้งหนึ่งหลักหน่วยหน้าที่สองหลักร้อยท้ายครั้งหนึ่งบนหลักสิบท้ายที่สองสูตรนี้ จะไม่มีเลขคงที่ครับ สองบวกด้วยห้าครับเท่ากับเจ็ด นะครับเจ็ดบวกด้วยหนึ่งเป็นแปด แปดบวกด้วยสองเป็นสิบ สิบแปด ยี่สิบเอ็ดได้ตัวแรกคือหนึ่งนับเพิ่มไปหกแต้มเป็นเจ็ดอ่าเห็นไหมครับก็จะตรงตามที่ผมย้อนหลังไว้นี่ครับได้หนึ่งกับเจ็ดงวดที่แล้ว นะครับก็เข้าอีกแล้วนะครับ เป็นสูตรที่เข้าต่อเนื่องนะครับ ก็ยังไม่หลุดเลยนะครับ อ่าใครที่ตามสูตรนี้อยู่นะครับเราก็อ่ะ นะครับ นี่ครับจะมาคำนวณครับให้ดูกันนะครับ วิธีการคำนวณครับอ่ะก็จะใช้ อ่า ผลรางวัลที่หนึ่งในงวดที่ผ่านมาออกสี่เจ็ดหนึ่งเอามาตั้งนี่ครับ เจ็ดแปดสองเลขท้ายสองตัวคือหกเจ็ดถูกไหมครับ ใช้เลขหน้าครั้งที่หนึ่งคือสี่สามหนึ่ง หน้าครั้งที่สองคือเจ็ด สามเก้าท้ายครั้งที่หนึ่งคือเจ็ดสามเจ็ด ท้ายครั้งที่สองคือเจ็ดสี่สองเนาะ ใช้หลักแสนหลักสิบบนหลักหน่วยล่างหลักร้อยหน้าครั้งหนึ่งบนหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองหลักร้อยท้ายหนึ่งบนหลักสิบท้ายที่สองครับ สี่บวกด้วยแปดครับสิบสอง สิบสองบวกด้วยเจ็ดครับสิบเก้า สิบเก้าบวกด้วยสี่ครับยี่สิบสามบวกด้วยเก้าครับสามสิบสองบวกด้วยเจ็ดครับสามสิบเก้า บวกด้วยสี่ครับ สี่สิบสามได้ตัวแรกคือสาม บวกด้วยแต้มหกอีกครั้งนะครับ สามบวกด้วยแต้มหกเป็นเก้าเนาะอ่ะงวดนี้นะครับ เลขเด่นล่างที่ได้จากสูตร นะครับสูตรที่สองเนาะได้สามเก้าครับจะมีมาอีกไหมนะครับ อ่ะเราจะตามสูตรนี้ต่ออีกก็ได้นะครับเป็นสูตรเดิมที่มันเข้าต่อเนื่องนะครับ นี่ครับเข้ามาแล้วแปดงวดติดเลยทีเดียวนะ งวดนี้ได้สามเก้าเนี่ยก็เป็นแนวทางงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ อ่ะท่านผู้ชมนะสามารถที่นำสูตรนี้นะครับลองไปจับคู่กับสูตร อ่าเด่นล่างนะครับสูตรได้ที่ลงไว้ก่อนหน้านี้ได้นะครับได้สูตรนี้ได้สามเก้านะครับ อ่า อ่าสูตรเด่นล่างนะครับสูตรสองได้สามกับเก้านะครับ ทีนี้ถ้าเรามาเทียบกับสูตรเด่นล่างสี่ตัวล่ะ สูตรนี้นะครับในงวดนี้ได้เจ็ดแปดเก้าสี่นะครับถ้าเรา จะเทียบกันแค่สองสูตรนะครับก็ชนกันที่เลขเก้าเนาะเนี่ยชนกันสูตรนี้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็น อ่าเก้าสามสามเก้านะครับ เนี่ยจะประมาณนี้นะครับ งวดนี้นะครับคู่เด่นล่างนะครับก็จะเป็น เก้าสาม นะครับ นะครับศูนย์สาม หนึ่งสามสี่สาม อ่าจะประมาณนี้นะครับ อ่าท่านผู้ชมอ่ะ ลองนำไปเทียบดูกันนะครับหลายสูตรนะครับ อ่าก็เลือกเอาสูตรที่ชอบเนาะ อ่าก็คลิปนี้เป็นสูตรเด่นล่างนะครับสองตัวที่ได้ในงวดนี้คือสามกับเก้าครับ ก็รอลุ้นนะครับก็เป็นสูตรที่มันเข้า ทุกงวดเลยนะครับ อ่าในงวดนี้ได้สาม เก้าครับจะมีมาอีกไหมนะครับก็ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเม้นบอกกันได้เนาะหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ